สวัสดีครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผมครับเป็นไรเดอร์จากจังหวัดบึงกาฬนะครับชื่อสาธิตเสียงสนอนะครับ
ครับพี่สาธิตเริ่มวิ่งเป็นไรเดอร์ให้กับ foodpanda มานานแล้วหรือยังเอ่ย
เริ่มมาตั้งแต่วันที่2ตุลาครับผมครับ
โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับวิ่งกับ foodpanda ออเดอร์เยอะไหมครับช่วงเดือนแรก
อ๋อออเดอร์เริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับเริ่มเยอะเข้ามาเรื่อยๆครับ
ครับ ขอทราบรายได้ได้ไหมครับว่าทำรายได้เอาตีเป็นเดือนเดือนหนึ่งได้เท่าไหร่ครับ
เดือนที่ผ่านมาได้ประมาณ20,000บาทครับ
20,000กว่าอันนี้วิ่งทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับมีทุกวันครับ
วิ่งวันหนึ่งประมาณกี่ชั่วโมงครับผม
ประมาณ8 ถึง 10 ชั่วโมงครับผม
อืมครับแล้วเรามีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างครับถ้าเกิดลองมาเฉลี่ยค่าน้ำมันอย่างเงี้ยครับจะตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
รวมค่าสึกหรอกับค่าน้ำมันเฉลี่ยแล้วก็ตีไปวันละ100ครับ
ครับ วันละร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นก็คือหนึ่งเดือนก็ประมาณ3,000
ใช่
นิดๆใช่ไหมครับหักเหลือแล้วหักลบแล้วก็จะเหลือประมาณ
นิดๆครับ
หมื่นปลายๆโอเคครับแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
วิ่งโซนไหนยังไงบ้างครับพี่
ก็วิ่งโซนในเมืองครับผม
อืมส่วนมากลูกค้าจะเป็นกลุ่มคนที่สถานที่ตรงไหนครับ
พวกพนักงานออฟฟิศครับส่วนใหญ่ก็พวกเด็กนักเรียนครับผม
อืมแล้วพี่มีเทคนิคยังไงครับที่ทำให้ได้รับออเดอร์เยอะ
ก็ต้อง คำนวณว่าเวลาช่วงเวลาไหนลูกค้าจะกินอะไรประมาณนี้ครับผมครับอย่างเช่นช่วงเช้าลูกค้าจะกินกาแฟกินน้ำกินอะไรประมาณนี้ครับตอนเที่ยงกินข้าว
ๆอ๋อ อืม
อ่าใช่ครับประมาณนี้ครับ
อย่างนี้พี่ต้องพก power bank ติดตัวไว้ตลอดเลยไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อวันหนึ่งเปลี่ยนกี่ก้อนครับพี่หรือว่าก้อนเดียวอยู่
<laughs> ก้อนเดียวอยู่เลยครับ
โอเคครับแล้วก็ใช้เป็นมือถือระบบอะไรครับ
ครับเป็น Android ครับผม
เป็น Android เนาะ
ครับ
โอเคครับแล้วเคยมีที่แบบกล่องเล็กไปใส่อาหารไม่พอไหมครับพี่
ก็มีเป็นบางครั้งครับ
เราแก้ไขยังไงครับ
ก็ ก็พยายามใส่ให้มันพอดีครับ
<laughs>
<laughs> เพราะจะมีกระเป๋าอีกใบหนึ่งที่แถมให้ครับ
โอเค
ใส่เป็นสองอันครับ
ครับมีประสบการณ์ครั้งไหนที่เวลาเราไปส่งอาหารให้กับลูกค้าแล้วเรารู้สึกประทับใจบ้างไหมครับพี่
มีครับหลายครั้งครับ
ช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
อาจจะมีลูกค้าให้ทิปมากอะไรประมาณนี้ครับ
อืมเป็นเหมือนกำลังใจให้เราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับเออมีอะไรแนะนำหรือว่าจะเชิญชวนน้องๆให้เข้ามาวิ่งยังไงบ้างครับพี่
อ๋อก็ อยาก เชิญชวนผู้ที่สนใจนะครับมาเป็นร่วมเป็นไรเดอร์กับเรานะครับ รายได้ก็อยู่ที่ความขยันของเราครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นงานอิสระเป็นงานฟรีแลนซ์ครับสามารถเลือกกะเลือกเวลาทำงานได้นะครับครับ
อืม
รู้สึกว่าดีครับผม
ครับ
มาเป็น ส่วนหนึ่งของเรานะครับ
โอเควันนี้รบกวนเวลาพี่แค่นี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ